หาที่ยัง
ไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้อะไรเหรอมีอะไร
อะไรมากพี่
เนี่ยขึ้นเนี่ย เอาเล่นนี้เอา
วันนี้เอาของมาส่ง
เอามาที่แล้วเนี่ย
ยังไม่สั่งอะไรเลยนะ
อ้าว ไม่สั่งอะไรมาแล้ว
มาจับช่วยเราเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยว เอาน้องโนเนี่ย เอาไปย้อน
แม่ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกครับผมด้วยนะครับ
เอาปล่อยยังอ่ะ
นานสัก1699ดันให้สัก50,000 80,000คนดู วันนี้เข้าของมาส่ง
ร้านนี้ก็ปิด
แม่ แม่ พูดอะไรเฮ้ย ดูวันนี้ดูของมาส่งนะครับหนึ่งรถกระบะ
แดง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 
รถนี้ก็สวย มีแค่นี้เหรอลุง หรือว่ามีคัน10 ล้อมา
ไม่ใช่
ดูของนะครับ เขาเอาของมาส่ง ใกล้ปีใหม่แล้วเอามา เต็มหน้าร้านเลย
ไม้ถูนี้เข้าที่เลยไหมหรือว่าไงครับ
ไหนบอกขึ้นรถอ่ะ มาเมื่อไหร่ไม่เอาใส่พี่ นะ โอ้เหรอ เขาขายตัวที่เนาะ
เนี่ยฝนตกเนี่ยเมื่อคืนเลย
บอกผมแกซื้อไหวไหม 650นะครับเอาเรื่องจริงไหมเนี่ย
อ้าว
พี่เอา ขอบคุณมากพี่ ให้ผมขอได้ไหม
ได้ได้ได้
มาแล้ว
หมด
ก็ให้สิ
จะว่ายังไง
โอ้ขอบคุณครับ
605
ฮะ
ผมฝันดีก็คือนะ605
605นะโอเครู้เรื่องครับอะไรก็605อย่างเงี้ยว่าก่อนก็คน18
เออรวย
เอาไหมพี่ซี
ครับ
โอ้ยพี่เนยจะไปไหน
605นะ
เออ
ผมก็บอกว่านะ
เปิดนะคะ
อ๋อ
ฮะ เดี๋ยวบอก
โอเค
แล้วเหรอ
ครับ
ข้างล่างก็
605
05
605นะเสร็จแล้วไปก่อนนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่มี
ของเปียกไหมคะเนี่ยฝนตกอย่างเงี้ย
ไม่เปียกครับเงียบไหมเนี่ย
โอ้เงียบทุกวัน
ข้างล่าง 05 03
เยอะตกเยอะไหม
ก็ดูดิเนี่ยใช่
เยอะ
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ครึ่งอ่ะ
หวยบอก
ขึ้นขึ้นขึ้น
บอกไว้ดิ ลูกแก แต่คือว่าครึ่งอ่ะ
ขึ้นไหน
เชื่อใครไม่เชื่อเชื่อนะหมายถึงพี่ซีถามว่าเงียบไหมเงียบ
ขึ้นแก เออ บอกว่าทำอะไรดีแกเลย เริ่มจาก
อันนี้แพงไหมตัวเนี้ย
ก็เหมือนกันแหละแล้วก็อะไรนะ สีอะไรนะ
เหมือนกันเรื่องมัน
สีโมงอ่ะ
สีพง
ครบเลย
แล้วก็เคยลงทีนึงเหรอ
อ๋อ
ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกครับผมด้วยนะครับ
เออ
สีพงวีสี
สีโมงเนี่ยผมว่ามันดีกว่าเพชรนะ
มันนานแล้วเนี่ย
เพชรหนาก